คนที่มีพุงเนี่ยจะไม่กล้าใส่เลย แต่พี่ต้องลอง ใส่สีอ่อนยังไงให้ดูเท่ใส่ยังไงให้ขาไม่ใหญ่ แล้วผ้าตัวนี้เป็นผ้าตัวเดียวที่สามารถทำสีนี้ได้ แล้วเนียนสวยมากผ้าเนี่ยแม่ไก่จะบอกว่าอารมณ์เหมือนใส่เลกกิ้งที่มันบางๆแต่มันคือยีนมันคือผ้า beauty แล้วเอวค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่าอยากให้ใส่แล้วขาดูยาว แม่ไก่จะบอกว่าสีจริงสวยกว่าในกล้องนะ ในกล้องสีมัน drop แต่งานจริงสวยมากยืดทุกส่วน แม้กระทั่งปลายขานะ แม่ไก่การันตี จะมีไหมกางเกงที่เขาแบบเก็บให้ขนาดเนี้ยเก็บทุกจุดจริงๆนะแม่ไก่ทำแบบเนี้ยมีตรงไหนบางที่มันอ้าออกมา ใครที่แบบมีปัญหาใส่กางเกงล้างราวนมนะใช่ตรงนี้สูง ใช่เป้ามันสูง พี่แต่มันสูงแบบโค้ง มันเลยทำให้ดูโปร่ง แม่ไก่บอกเลยว่าผ้าตัวเนี้ยเป็นที่หนึ่ง